ทันทีที่ประตูงาน Amazing Thailand Countdown 2025 ที่ ICONSIAM เปิดออกเมื่อช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะก็มีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางเข้าร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นมีทั้งที่ลงทะเบียนล่วงหน้าและ Walk in เข้ามาในวันนี้เพื่อมาร่วม Countdown ในค่ำคืนนี้ค่ะโดยก่อนที่จะเข้าร่วมงานนะคะนักท่องเที่ยวก็จะต้องผ่านการตรวจกระเป๋าเพื่อที่จะคัดกรองอาวุธสารเสพติดก่อนเข้าไปภายในงานค่ะซึ่งในปีนี้ ICONSIAM ได้มีการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรตามสถานที่ต่างๆนะคะเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของศูนย์การค้าเพิ่มความถี่ตรวจตาความปลอดภัยทั่วศูนย์การค้าตลอด 24 ชั่วโมงรวมถึงมีการจัดเตรียมทางออกฉุกเฉินและการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่พยาบาลและรถพยาบาลด้วยค่ะโดยได้รับการสนับสนุนกำลังพลด้านความปลอดภัยจากหลากหลายหน่วยงานนะคะอย่างเช่นตำรวจจราจรตำรวจท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลเพื่อรองรับผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ และแน่นอนนะคะว่าไฮไลท์ในวันนี้ที่หลายคนมารอชมคือการแสดงจากคุณลิซ่ารวมไปถึงอีกหลากหลายศิลปินที่จะมาเข้าร่วมงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
ได้มาพบเจอเราดีใจมากที่ได้มาเจอที่งานใหญ่ๆแบบนี้ครับ ได้สนับสนุนศิลปินไทยด้วยแล้วก็ได้สนับสนุนคนไทยด้วยกันคือลิซ่าที่ดังระดับโลกใช่ ใช่พร้อมมากเลย ต่อแถวรอนานมาก เพื่อลิซ่าโดยเฉพาะเลย
ICONSIAM เป็นสถานที่เขาดาวที่แบบที่จุดใหญ่สำคัญของในกรุงเทพอะค่ะแล้วก็ที่นี่พลุสวยแล้วก็แบบวิวดีด้วยเนอะวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าที่นี่น่าสนใจแล้วเผอิญเราแบบเป็นแฟนคลับไงศิลปินชวนเราก็แบบมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยคุณลิซ่าจะขึ้นโชว์ในช่วงเวลาประมาณ 23:20 น.นะคะใช้เวลา 30 นาทีเพื่อร่วมนับถอยหลังสู่ปีใหม่ร่วมกับแฟนๆชาวไทยค่ะก่อนที่จะมีการนับถอยหลังก้าวสู่ศักราชใหม่ด้วยการแสดงพลุรักโลกความยาว 1,400 เมตรยาวที่สุดในประเทศไทยริมโค้งน้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อก้าวสู่การเป็น Global Countdown Destination หรือว่าแหล่ง Countdown ระดับโลกค่ะ